เลยค่ะ
ขายอะไรบ้างคะ
ขายตุ๊กตาขายอะไรเยอะแยะเลยค่ะ
อ้าว ลูกค้ากิ้งมาแล้วค่ะ
ฮู้ เอ้ย
ลูกค้าสนใจอะไรไหมคะถามสิ
ลูกค้าสนใจอะไรไหมคะ คุณพ่อขาซื้อให้น้องได้นะคะ
มีอะไรบ้างคะ
คุณพ่อคะซื้อให้น้องได้นะคะ
ก็เอาสินค้ามาให้ลูกค้าดูก่อนสิ
สินค้ามีเยอะแยะตุ๊กตา
โอ้โหมีตุ๊กตาอะไรบ้างอะ
ลูกชิ้น อะไรแบบนี้ก็เยอะแยะเลยค่ะ
เดี๋ยวตุ๊กตาอะไรบ้างนะ
มีตุ๊กตา นกคู่ที่กอดก็มีนะคะ ที่เหล็กฟันก็มีค่ะ หมอนนุ่มก็มีนะคะ หมอนเน่าก็มีค่ะ
ว้ายหมอนเน่าแล้วใครจะเอาไปทำไมล่ะ
ไม่ใช่หมอนเน่าร้านนู้นค่ะ
ดังนั้นนี่มีหมอนหมอนไม่เน่าไหม
มีหมอนหอมค่ะ ไม่มีหมอนเน่าไม่มีค่ะ
หมอนหอมเป็นยังไงอะ
มีตุ๊กตาแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือหมอนหอมเป็นตุ๊กตาที่ชื่อว่าหมอนหอมค่ะ
แล้วดูลูกค้าดิลูกค้าทำท่าอะไรน่ะ
แล้วอันนี้ก็คือเป็น หมอนหอมนะคะ แต่ว่าน่ารักเลยค่ะ ใครสนใจซื้อซื้อเข้ามาได้นะออนประเด็ดได้เหมือนกันนะคะ
ออนอินเทอร์เน็ตได้ด้วย
ของแม่ค้าชื่อว่าแลนเดอร์
เรนเดอร์
ใช่แม่ค้าชื่อว่าเลนเดอร์
ใครตั้งให้เนี่ยชื่อเรนเดอร์เนี่ย
อืมเลนเดอร์ตั้งชื่อเองค่ะ ใครสำหรับซื้อได้แค่ผู้ใหญ่กับเด็กนะคะ ซื้อได้แค่ผู้ใหญ่กับเด็กค่ะ
ไม่มีเงินสดทำไงคะจ่ายทางไหนได้บ้าง
ใส่โทรศัพท์ได้จ่ายบัตรได้แล้วก็เงินได
ใช้บัตรได้ใช้โทรศัพท์ได้โอ้โห
้ค่ะ นี่เข้ามาค่ะร้านฟรีค่ะ เด็กซื้อเองไม่ได้นะคะ ผู้ใหญ่ซื้อเองให้เด็กได้จ้า วันละห้าบาทสี่บาทก็มีนะจ๊ะ
ไหนตัวไหนสี่บาทคะ
ตัว ตัว นี้ค่ะสี่บาท
โอ้โหเป็นอะไรอ่ะสี่บาทอ่ะเป็นตุ๊กตาอะไร
เป็นตุ๊กตาเป็ดค่ะ
ตุ๊กตาเป็ดมีชื่อไหมอ่ะ
มีชื่อชื่อว่าน้องหอมค่ะ
น้องหอม
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้เก้าบาทค่ะ
โอ้ยเก้าบาทเก้าบาทเป็นอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
เก้าบาทชื่อว่าน้องมะลิค่ะ
น้องมะลิ
ใช่ค่ะ
มันเป็นอะไรกระรอกเหรอ
มันเป็นตุ๊กตากระต่ายค่ะ
ตุ๊กตากระต่าย ตุ๊กตากระต่ายสีอะไรคะ
เอิมสีเทาค่ะ
สีเทาสีเทาภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ก็เหมือนกันนะคะ
อืม
แต่เป็นคนขาย
ใช่เหรอตัว
เอาไหมคะ
ภาษาภาษาอังกฤษอะไรสีเทาอ่ะ อะไรนะกรีนหรือเปล่า
กรีนมันเขียวค่ะ
กรีนมันเขียวแล้ว grey อ่ะ
เกร
ใช่ไหม
เกรน่าจะใช่นะคะ
ใช่หรือเปล่าล่ะ
น่าใช่
ใช่
ใครสนใจชี้
แล้วมีแล้วมีสีอื่นอีกไหมอะมีตุ๊กตาสีอื่นอีกไหมอะ
มีอีกค่ะ เดี๋ยวหาก่อนนะคะ สีชมพูก็มีค่ะ นี่ค่ะ
สีชมพู
สีชมพ
มันเป็นตุ๊กตาอะไรคะ
ู เป็นตุ๊กตานกคุกสลับ เหลืองส้มแล้วก็ชมพูค่ะ
อ๋อเป็นตัวชมพูภาษาอังกฤษเขาเรียกสีอะไรอ่ะ
ชมพูเหรอคะ
อืม
แชมพู แชมพูก็พิงค์ค่ะ แชมพูพิงค์
พิงค์ พิงค์ อื้อหือ แล้วทำไมแม่ค้าเอาขามางั้นล่ะ
เออ yellow แสดงว่ามันเป็นเหลือง
เอาอยากได้เขี้ยวกุดอะมีไหมคะ
เขี้ยว เขี้ยวกุด
แพงไหม เขี้ยวกุดแพงไหม
เขี้ยวกุด เขี้ยวกุดเดี๋ยวไปหาได้นะคะ
โอ้มีด้วย
มีค่ะ
มีเพิงนวลด้วย
เครื่องนวลก็มีค่ะ มันเก็บไว้บนนี้ค่ะ
แล้วเขี้ยวกุดมันสีอะไรอ่ะ
เขี้ยวกุดเหรอคะเขี้ยวกุดสีดำค่ะ
สีดำภาษาอังกฤษเขาสีอะไรคะ
อืมแบล็คค่ะ
black ไงโอ้โห แล้วเพิงนวลน่ะ
เพิงนวลเหรอคะ เพิงนวลยังไม่ค่อยนะคะ
ทำไมอะเพิงนวลไม่ขายเหรอคะ
เพิงนวลเพิงนวลก็ขายค่ะ
เพิงนวลสีอะไรคะ
สีขาวค่ะ
สีขาวภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ แม่ไม่ได้สอน
เฮ้ ย
แต่ว่าเป็นแม่ค้านะคะ
แม่ไม่สอนได้ยังไงใช่เหรอ
ก็ใช่นะคะ
ไว้หรือเปล่า
ฮึ
ใช่ไว้หรือเปล่า
ใช่
ใช่เปล่า
ไม่ใช่แน่
ก็เหมือน Snow White อะ snow snow ก็ขาว snow เป็นหิมะสีขาวๆไงใช่ปะ
ใช่ สโนไวท์
เอาเอาเอาลูกค้าดูลูกค้าดิลูกค้าขโมยเป็ดไปแล้ว ลูกค้าเอาเป็ดไปแล้ว
ไปวางไว้นอกร้านทำไมเนี่ย
ลูกค้าไม่ เออลูกค้าไม่ยอมจ่ายตังค์เลยคว้าเป็ดไปแล้ว เออเออ ลูกค้าโวยวายแล้วเอาเป็ดไปเห็นไหม
เด็กฟรีจ้ะ
อ๋อเด็กฟรีให้เด็กฟรีเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห
เด็กฟรีอะไรวะ
โอ้โหขอบคุณค่าก่อนค่ะขอบคุณค่ะ โอเค
ก็ซื้อให้ได้นะคะ ถ้าเด็กมาซื้อเองมัน